ครับอยู่กับผมเอง AXL วันนี้ผมจะมาแนะนำ map ที่มีชื่อว่า D D Moose หนึ่งไออะไรสักอย่างนี่แหละแต่กดเข้าไปเลย นี่ นี่ครับ ใครอยากเล่นนี่ นี่ คุณก็สามารถ stop คลิปแล้วก็มาพิมพ์ชื่อได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ขัดแย้งอะไรอยู่แล้วครับ มาไปเลย map นี้จะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างมืดนะครับ map นี้จะมีบรรยากาศค่อนข้างมืดมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีบรรยากาศค่อนข้างมืด มันไม่สว่างเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนมันสว่างมากเลย นี่ไงนะครับ map มันก็จะเป็นประมาณนี้ คุณสามารถอัปเกรดกระบองได้ดิอันนี้คือกระบองแรกที่เราจะได้ จากนั้นเราก็ต้องมี นี่ แต่ผมมีแล้ว อันนี้ผมก็มีแล้ว คุณต้องใช้ อันที่สองคุณต้องใช้15อัญมณี อันนี้45อัญมณี อันนี้330อัญมณี อันนี้675อัญมณี อันนี้1,400อัญมณีนะครับ 2,200อัญมณี 3,800อัญมณี 5,400อัญมณี 9,600อัญมณีนะครับ อันนี้คือบอกราคานะครับ นี่มันแล้วแต่ราคาของมันนะครับ นี่เห็นบางอัน นี่ผมอันนี้เป็นแสนเลยนะครับ นี่อันสุดท้ายแล้วผมได้มานี่ มันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่ดูนะครับ นี่เห็นไหมมันบอกว่าสีส้มใช่ไหมครับ แต่ทำไมเห็นท่านผู้ชมก็อาจจะงงว่าทำไมมันเป็นสีเหลือง ไม่ใช่อะไรครับ มันอยู่ที่มีแสงนะครับเดี๋ยวพอไปที่มืดปุ๊บมันจะกลายเป็นสีส้มทันทีเห็นไหมมันจะกลายเป็นสีส้ม นี่เราต้องเก็บอัญมณีอันละ1,000หนึ่งอัญมณี1,000อัญมณี หรือบางทีใครอยากเป็นเฟอร์รี่ก็นี่โดนนี่เลย ไปกันเลย Hello ส่วนผมยังไม่รู้วิธีทิ้งลิงก์ใต้ YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นผมจะบอกแต่ชื่อ map แล้วกัน ผมจะให้ทุกคนนั้น stop คลิปแล้วก็ดูชื่อ map แล้วกัน หรือ ผมสามารถ add พวกคุณได้ คุณก็บอกชื่อมาใต้คอมเมนต์ได้เลย ผมจะไป add คุณครับ จริงๆผมเล่น Roblox มานานแล้วนะครับ แต่ เสียรหัสไป ก็เลยได้รหัสใหม่มา ก็เลยกลายเป็นกากๆไปเนี่ยครับ ผมเลยกลายเป็นเบคอน เห็นไหม อัญมณีผม200,000กว่าๆแล้ว เผื่อมีในอนาคตเขาอาจจะมีปืนหรือมีมีดอะไรประมาณนั้น ผมก็เลยเก็บเอาไว้น่ะ ภายใน2 วันผมมี200,000อันแล้วอ่ะ เนี่ยผมมีไม้เบสบอลอันสุดท้ายด้วย ใครอยากเล่นกับผมพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ผมยังไม่มีเพื่อนมาเล่นนะครับ ไม่รู้ผมจะเชิญคำขอเพื่อนมาหรือยัง Get file เดี๋ยวดูซิพวกนี้จะว่างไหม เขาว่างไหมวะ
เวลาเองออกไปไหนทำไมไม่ปิดพัดลมล่ะลูก
เอ้า มา รอเขาเข้าแมปมา เหมือนเขาจะไม่เข้านะครับ ถ้าเข้ามันจะสนุกนะครับ ใครที่เป็นเฟอร์รี่อ่ะ เชื่อผมเถอะ ไม่รอด ดู เดี๋ยวผมจะให้ดู damage ไม้เบสบอลผมนะครับ นั่น นี่ เห็นไหม 350นะครับ หรือบางทีก็367 380ก็มีนะครับ เป็นไงแรง คือบางทีคนที่ซื้อ VIP นะครับ VIP ตรงเนี้ย เขาจะได้มาเบสบอล VIP มาแต่ damage แค่100นะครับ ผมไม่รู้อะ เห็นพี่อะไรก็ไม่รู้ เห็นเขาทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเกมนี้ด้วยครับ มันมี damage แค่100เดียว แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะมี damage เท่าไหร่ ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ผมก็ต้องมาตุนเงินแบบนี้แหละ หรือใครอยากเล่นกับผมก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย โอเคเพื่อนผมมาแล้วนะครับ นี่ดูนะครับ เขาเป็นดูปนะครับ นี่เขาคือฟังเราอยู่ไหมเนี่ย นาย ฟังเราอยู่ไหมฟังโอเค มา อีโวยูมีอะไรเนี่ย คือจะให้ทำอะไร ทำอะไร กด มามามา ก็ ฮอพี งั้นก็ตามมา ฮอพี เฮ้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 เป็นเฟอร์รี่ไปหลอกฆ่ามันดีกว่า หาเราไปเจอหรอก มาแล้ว จริงๆผมเล่นเก่งมากนะครับแต่ผมแค่อ่อนให้เขา อ้าย ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน เอาเก็บอัญมณี นี่อัญมณี โดดให้แล้ว เอาไหม ไม่เอากูเก็บ สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอเอาติ ไม่รู้วิธีตี เฮ้ยเชี่ยเขาเคยเล่น ก็ว่าอยู่เขาเคยเล่น นะก็จับแม่งเลย โง่ นะครับพี่น้อง <laughs> ไหนดูสิไอ้หมอนนั่นมันจะไปไหนนะครับพี่น้อง ดูเหมือนว่าจะกลายไปเป็นเฟอร์รี่นะครับ ไหนดูสิ เขาจะไปทำอะไรเหรอ นี่นายมาทำอะไร ฉันถามก่อนนายมาทำอะไร อ้าวผมอยู่คนเดียวอีกแล้ว ไม่เป็นไร มันออกไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมจะชวนเพื่อนคนที่เหลือมาก่อนนะครับ เท่าที่ยังมีอ่ะนะ มีเท่าไหร่ก็เชิญเท่านั้น โอเคเนี่ยเดี๋ยวสิคลิปผมทำ กี่นาทีแล้วโอเค8หรือหลายนาทีแล้ว ผมก็ต้องมาทำคลิปอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเผื่อท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับ นี่ผมเป็นเบคอนนะครับนี่ ใครเป็นเฟอร์รี่ แต่ผมจะอ่อนให้แล้วกันนะครับนี่ผมจะใช้สี ไหนดีวะ งั้นผมจะใช้ อันนี้ นี่สีเขียวล่องหนนะครับ damage แค่20นี่ใครเป็นเฟอร์รี่เจอผม ตบนะ มันแล้วแต่ damage มันนะครับถึงจะฆ่าง่าย นะครับ เห็นไหมพออยู่กับที่มีแสงมันจะสวยนะครับ มันจะสวยมากขอบอกเรื่องแสงด้วย ซึ่งเราสามารถเห็นได้ ถ้าบอกเลย ถ้าเราถืออันเนี้ย เพื่อเราจะสามารถเห็นได้ และเฟอร์รี่จะสามารถเห็นได้เหมือนกัน แต่เฟอร์รี่มันสามารถเห็นตอนกลางคืนได้มันก็ไม่แปลกหรอก ส่วนอันนี้อันสุดท้ายนะครับ โคตรโหดเลยนะครับ ไม่ได้มารีวิวหรอก มาทำไม่ให้ดูเฉยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ แต่ยังไม่ถึงเวลาปิดคลิป เพราะฉะนั้นผมนี่มันมีกล่องตัวนี้ด้วยแต่มันเก็บยังไม่ได้นะครับ ใครเก็บได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับมาเดี๋ยว จะปิดคลิปแล้วอันนั้นยืนข้างๆกัน เตี้ยจัง โอ้นายเตี้ยจัง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ลาก่อน นั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ